สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บรรยากาศที่ไต้หวันก็ออกจะร้อนอบอ้าวนะคะ ทางช่องก็เลยนำบรรยากาศเย็นๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ อากาศร้อนมาดูเขาเล่นน้ำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นางแม่จะนำความฝันมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ ความฝันและตัวเลขที่นำมาฝากจากเว็บเล่าฝันแปลฝัน ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอบคุณเจ้าของความฝัน ทางช่องขออนุญาตนำมาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ความฝัน สิบ ความฝันที่ทางช่องจะนำมาฝากในวันนี้ หนึ่งถึงแปด จะเป็นความฝันของท่านผู้หญิงนะคะ แล้วก็ความฝันที่ เก้า และ สิบ จะเป็นความฝันของท่านผู้ชายนะคะ สำหรับความฝันและตัวเลขที่ทางช่องนำมาเสนอ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับความฝันในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ เราไปเริ่มฝันแรกเลยค่ะ ฝันเห็นช้างที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้า นะคะ และผู้ฝันเห็นช้างเป็นขบวนค่ะ ผู้ฝันท่านจะอยู่ท้ายขบวนนะคะ ตัวเลขก็เน้นไปที่บ้านเลขที่ค่ะ หนึ่งห้าห้า นะคะ ความฝันต่อมาค่ะ ฝันว่าแม่แฟนซื้อเนื้อหมูมาให้ คนฝันเกิดวันที่ เก้า เดือนสอง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ อันนี้ทางช่องขอเน้นไปที่อายุของผู้ฝันค่ะ สี่แปด สำหรับความฝันต่อมานะคะ ผู้แบ่งปันบอกว่าคุณแม่ฝันว่าปลวกขึ้นบ้าน บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับห้า ค่ะ คุณแม่เกิด วันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด พศสองพันห้าร้อยสิบนะคะ ความฝันต่อมาค่ะ ฝันเห็นแม่เอาเงินมาให้หลายพัน ท่านผู้ฝันบอกว่าปกตินะคะ ถ้าฝันเห็นแม่ ตัวเลขที่ชอบก็คือ เก้าห้าห้าเก้า ค่ะ ทางช่องจะไม่ขอแปลเพิ่มเติมนะคะ เราจะเอาตามผู้ฝันแบ่งปันเลยค่ะ เก้าห้า ความฝันต่อมานะคะ ฝันว่ารถที่ทำงาน พัง ทะเบียนรถค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์สาม เราก็เน้นไปที่ทะเบียนนะคะ ความฝันต่อมาค่ะ ฝันเห็นพระธุดงค์เดินมา แล้วมีรถตาขับตามท่านมาหนึ่งคัน เขียนว่าวัดรังน้ำ เขียนเป็นตัวหนังสือสีขาวค่ะ แล้วคนขับก็พูดว่าพระเดินแปดเก้า อันนี้ทางช่องขอแปลเป็น พระก็คือแปดอยู่แล้วใช่ไหมคะท่านเดินแปดเก้าก็เป็น หนึ่งแปดเก้าค่ะ ความฝันต่อมานะคะฝันว่าโดนจระเข้กัดนิ้วมือเป็นแผลใหญ่ แปลได้เป็น เจ็ดหนึ่งห้าค่ะ สำหรับฝันต่อมานะคะฝันเห็นช้างในงานพิธีค่ะช้างในงานพิธีเราจะเน้นไปที่งานของเสด็จท่านรอเก้านะคะตัวเลขเกี่ยวกับเสด็จท่านรอเก้าเลยค่ะ สำหรับฝันต่อมานะคะเป็นฝันของท่านผู้ชายค่ะฝันว่าได้บวชท่านเกิดวันที่ห้าเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะคะอันนี้บางท่านอาจจะเน้นไปที่อายุแต่ทางช่องขอแปลเป็นแปดเจ็ดแปดเก้าค่ะ ความฝันสุดท้ายที่ทางช่องจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ ฝันเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่บ้านท่านก็เลยไปดูที่ใต้ฐานพระนะคะท่านก็เลยแบ่งปันตัวเลขมาค่ะใต้ฐานพระ ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะทางช่องจะมองเป็นเลขห้าหนึ่งแปด หรือว่าเป็นห้าแปดเก้านะคะสำหรับความฝันที่ทางช่องนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้หวังว่าจะเป็นตัวเลขนำโชคเป็นความฝันนำโชคให้กับท่านผู้ชมนะคะขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะแล้วคลิปใหม่ทางช่องจะนำมาเสนอความฝันและการแปลตัวเลข ในคลิปต่อไปนะคะขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ